โค้งสุดท้ายตามด่วนเงาะป่าซาไกอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงให้เลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุงวีพารวยจัดให้อย่าลืมจำให้แม่นลุงวีพารวยจัดให้ สวัสดีครับวันนี้ลุงวีพามาที่ เงาะป่าซาไกอำเภอป่าบอนจังหวัดพัท
วันนี้ ลุงวีพามา เทงอปลาสะไกนะครับ หรือ มาห้าเลขเด็ดกัน เชื่อว่า งอปลานี้จะให้เลขแมนนะครับ วันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วที่ลุงวีจะพา มาข้อเลขเด็ด เส้นทางกับประมาณนี้นะครับเส้นทาง ไปเตอปลาสะไก พอดีตรงนี้ฝนตก เส้นทางค่อนข้างจะลำบากสักนิด แต่ลุงวีพารวย ต้องมาห้าให้ได้นะครับ เพื่อเอาเหล็กเด็ดไปฝาก ผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ อยู่ ข้างแนวสั้นเคลื่อน ข้างแนวสั้นเคลื่อนเข้าจันนะครับ เราว่า เส้นทาง ลำบากสักนิด แต่ก็ต้องมา เดี๋ยวรอลุ้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปหาเด็กๆให้ถึงถีกันเลยทีเดียว นี่ก็เรียกทับ ของอปลาจากไกนะครับ หรือเป็นเตพัก ตอนกลางคืนนะครับตอนนี้เขาไม่อยู่เขาไปเยี่ยมญาติ นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมถ่ายเลย ก่อนนะครับ ตรงนี้นอนพักผ่อนอยู่ นี่จะอยู่ลักษณะนี้ ครับ นี่คือหอปลาสักไก่ นี่บ้านทับก็นะครับ ตีปัก จะเป็นลักษณะนี้
ต้องปรับเอาตีนอกนอกขึ้น เอาตีนเจ้าโน่น อ้วงออกนอก
นี่คือเตนอนลักษณะนะครับ สังเกตเห็นได้เลยว่า หัวนี้จะออกนอกนะครับ
นี่เอานุ่มกินเร็ว
นี่จะลักษณะแบบนี้ตีนจะเข้าใน หัวจะอยู่ข้างนอก นี่คือ เททับก็ หรือเทพักนะครับ เป็นลักษณะ ลักษณะแบบนี้นะครับ
นอน
ครับ
ว่าที่บ่มันนอนเต้นอยู่
นี่การเป็นอยู่ก็อยู่แบบง่าย
แต่เดี๋ยวมันมาดิ
ๆนี่ลักษณะ วัวจะตรงข้างนอกอันนี้ครอบครัวหนึ่งนะครับ
มีตัวนึง
เป็นครอบครัวเงาะป่าจากไก่หรือชาวมันนินะครับ จะอยู่ลักษณะนี้
หมดทุกได้เต้นกำลงมีคนเซิร์ชมีกำลงนู่นก็เปลี่ยม
นะครับ
เวทีเปลี่ยมอะไรในโอปาร่า
อันนี้หนึ่งครัว คือเป็นหนึ่งกระต๊อบอะ มา โอเค ครับ นี่ผมมาหลักเล น้ำหรือกระต๊อบอันนี้ก็เรียกทับ ของหอปลาสักไก่นะครับจะเป็นลักษณะเนี้ย คือเขาจะเอาหัวออกไปข้างนอกคือหลักซ่าทาเท้าครับหรือตีน ถ้าว่าเรา ตีนไหวปลอดภัยที่สุดก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ไว้สำหรับการเดินทาง นะครับหัวจะสูง หันออกนอก เหมือนกันหมดนะครับ นี่มาเลยด้านนี้ นี่ลงวีภาพมา นี่ เหมือนตับอันนี้อย่าอยู่ลักษณะนี้ แต่ช่วงช่วงนี้ คือวัวก็อยู่นะครับ นี่วัวจะอยู่ด้านนี้ ในตานิ้วข้าก็ คือวัวจะยืนออกไปข้างนอกนอกตับ นะครับไอ้นู้นน่าจะเป็นตีลูกก็อยู่ จะเป็นลักษณะนี้ของแต่ละครัว นะครับ ไอ้รักษาตัวเนี่ย
เอาเบี้ยมาให้มั่ง อ๋อเหมือนจะ
โอเคนะเดี๋ยวจะให้
ใจ
หมอปลาเจ้ามันนิบนะครับแค่เล็ก
มาเคยมึงไปเยี่ยมยานกุงล่า
นี่นะครับ โอเค ได้เลยครับขอบคุณมาก นี่คนนี้ให้โชคนะครับงวดนี้
บางนี่เคยเคยมาทอดหนังสือ
ครอบครัวนี้ <laughs>
มัน
ทับนี้ถือว่าเป็นชุมชนนะครับเป็นชุมชนเล็กอีกชุมชนหนึ่งของ หอป่าซาไก หรือกลุ่มชาวมันดินะครับ ก็มีทั้งหมดสิบหลัง สิบครัว นะครับ
แต่นี่แต่เดี๋ยวมันแบ่งอันนี้มัน
นี่นะครับ
มันแบ่งอันนี้
นี่นะครับทั้งเม็ด ชุมชนนี้สิบ สิบหลัง นะครับ การอยู่เป็น อยู่ง่ายๆ แต่ผมสังเกตแล้วนะครับว่าข้างในนี้ไม่หลัวฝน ก็ทำในเน้นหน้ากระซุ่มซุ่ม ทางปาล์มทาง ปาล์มทางอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย หมวดนี้อย่าลืม หอปลาจากไก่ให้ หนึ่งสามา อย่างไรก็ฝาก นะครับ ครับ
หยิบเมืองนะ
น้องมนนะครับคนนี้คือมน
มนมน
มนเป็นครอบครัวลูกสองคน นะครับให้หนึ่งสามา โอเค นี่นะครับ
ไอ้มี่
ตอนนี้เริ่มมากันแล้ว
เนยยาว
จากไปเยี่ยมเพื่อนที่กงล่า
มี่มาดิมี่
นะครับ
มาดิ
เนี่ยเนี่ยมาแล้วเริ่มมากันแล้ว
มึงตับจำไม่ได้เลยมี่นะ
เริ่มมากันแล้วครับ
แต่คนตัวเก้าหนึ่งตัวดำเลยมี่
ข้าวทับของแต่ละคน นะครับอ่า นี่มาถึง
ทุกไปเยี่ยมใกล้เลยนะวันนี้
ทับ
ไปเยี่ยมใกล้เลย ติ๊กนู้นไปไหม
นี่ เริ่มมากันแล้วครับ ตามที่ลุงวีบอกเด็กเดียวนะครับเขาไปเยี่ยมญาติเขา ที่อำเภอกงล่าแล้วก็ไปรับลูกที่โรงเรียน ตอนนี้เป็น
ทีนี้ทุกคนไหม
แจ็คเป็นคนเมืองจะมากกว่าเลยครับ ไม่เป็นหอปลา ซาไกเหมือนแต่ก่อน
มาเยี่ยม
นะครับมีกางเกงมีนุ่งได้เรียบร้อย นะครับ ลุงวีผ้านมมาฝาก ก็นะครับนี่ ชีวิตการเป็นอยู่ในอยู่ ถือว่าเจริญพอสมควรแต่การเป็นอยู่ก็ยังยึดหลักเหมือนเดิมอยู่ คือการอยู่ทับนี่แหละ
ไม่รู้จักแน่กำนันกุ้งนะ
การอยู่ทับนี่นี่นี่อยู่ทับลักษณะนี้
คุยตายแม่เอ้ยเราจ้ามาเยี่ยมนี่มาติดบ้านมา
นี่ลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้ นี่บ้านก็คงจะเป็นผู้นำ นะครับ นี่คือจุดเงาะครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่ลุงวีพยายามจัดสรรไม้ นะครับนี่ก็หนึ่งครัว ลูกอีกสองคนอยู่โรงเรียนเลยซึ่งว่ายังไม่มาที่ นี่เพิ่งมาจากเยี่ยมเยี่ยมญาติที่อำเภอกองล่า ถือว่าแต่งตัวดีแล้วนะครับเป็นหมอยุคใหม่แล้ว นะครับ ครับ นี่ถือว่า อีกหนึ่งครอบครัว นะครับ ครัวนี้มีลูกไหม ฮะ ไม่ดีใช่ไหม โอ้ โอเคนะครับขออนุญาตใต้รูปนิดนึง นะครับอันนี้คือการเป็นอยู่ของของตีนี้ นะครับ อันนี้ถือว่าโกบาวสาว นะครับอยู่ล้อๆพี่ หน้าตาดีพี่ครับนะอยู่ ไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้วครับ นี่แต่ละครัวแต่ละทับ ข้าวตีผักกันหมดแล้วนะครับ ล่าเลยสมัย
ใช้กางเกงที่ว่าโลลาวนุ่ง
ซากายูไนเต็ดนะครับคนนี้
น้อยนุ่งยาวเลย
เมื่อก่อนแสดงนั่งของ พงพัดใช่ไหม
องพัดเลย
อ่าพงพัด
ซาก็อยู่ในติดก่อน
วัชรมจุ ซากายูไนเต็ดนี่คนนี้ผมท้ายกับดารา คนนี้ลุงวีพารวยคนนี้ชื่ออะไร
ถือยาว
ชื่อยาวนะครับ นี่บ่าวยาว โอเค นี่ลุงวีมาแล้วนะครับวันนี้ ลุงวีพารวยมาที่ หอปลาจากไก่ ชาวมันนินะครับเผามันนิ ที่ ข้างอ่างเก็บน้ำปลา คลองปลาบอนนะครับ ได้เลข หนึ่งสามห้า ลุงวีพามาฝาก ครับ จนพวกนี้อยู่กันสิบสิบครัวนะครับถ้าบ้านเราก็เรียกสิบครัวหรือแต่ถ้าเป็นประเทศนี้ก็เรียกสิบทับ การปกป้องแต่ละทับ นะครับจะอยู่ลักษณะนี้ สำหรับคลิปนี้ ลุงวีก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ลุงวีพารวยสวัสดีครับ